สวัสดีครับ ข่าวสองมิติ ข่าวต่างประเทศวันนี้ พาท่านไปสัมผัสเมืองหนาว คุณ ANNa ทัวร์ ผู้สื่อข่าวต่างประเทศเว้าลาว รายงานจากเมลเบิร์น ออสเตรเลียครับ เชิญครับคุณ ANNa ครับ
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอากาศอุ่นขึ้น แล้วก็น้ำแข็งเริ่มละลายแล้ว คิดว่ามื้ออื่นน่าจะละลายหมดแล้ว แต่ว่าโชคดีที่มายังเห็นน้ำแข็งอยู่ <laughs> เป็นน้ำแข็งนี่แหละ
หึ
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เออ แต่ว่าก้อนมันเป็นจั่งซี้วะ มันเป็นก้อนกลมๆ มันไม่เหมือนน้ำแข็งทำหรอก มันเป็นก้อนกลมๆ สวยไหม
เอ้ย
ดูมีสโนว์แมน สวยไหม
สวย